ตกใจทั้งวงการ รูปคนร้ายถูกจับคาแบงค์เหมือนแจ็คแฟนฉันมาก อีกหนึ่งคนที่เรียกเสียงฮาจากแฟนคลับได้ทุกครั้งสำหรับแจ็คแฟนฉัน ที่บอกเลยค่ะว่าหนุ่มแจ็คไม่ได้มีแค่การปล่อยมุกนะคะ เรื่องการแสดงงานพิธีกร หรือร้องเพลงก็สามารถทำได้จนหลายคนยกให้เป็นไอดอลไปเลยก็ว่าได้ แต่ล่าสุดหนุ่มแจ็คทำวงการบันเทิงและแฟนคลับฮือฮาอย่างมากเมื่อเห็นภาพคนร้ายรายหนึ่งที่ถูกจับหลังบุก เดี่ยวปล้นธนาคารที่จังหวัดปทุมธานี หลายคนว่าคล้ายกับแจ็คมากๆงานนี้หนุ่มแจ็ครีบออกมาบอกเลยว่า "คนส่งข้อความมาหาผมเต็มเลยไม่ใช่ผมนะครับ" ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงต่างบอกว่า "อย่าหาทำ เหมือนมากๆฮ่าฮ่าฮ่า แจ็คพี่ส่งข้าวไปให้มาเย อยากทานอะไรว่ามา นึกว่าใช่ ตกใจเลยเมื่อวานคุยกันดีๆๆนึกว่าไปทำไรเนี่ยแจ็คเป็นต้น ซึ่งในเหตุการณ์นี้ทราบว่าคนร้ายได้ชิงทรัพย์ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาบิ๊กซีรังสิตคลอง 6 ตำบลรังสิต อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี คนร้ายได้ลุกไปที่เคาน์เตอร์ตามคิวพร้อมทั้งยื่นถุงผ้าให้แล้วบอกว่าตนเองมาปล้นและให้เวลา 3 นาที แต่ก็ไม่รอดออกจากธนาคารไม่ได้จนถูกตำรวจจับตาในที่สุด